สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพ้อกับป้าตันเช่นเดิมเนาะค่ะเนาะ จากช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะมื้อนี้ป้าตันก็สิมา พามาเลาะหัวเลาะสวนคือเก่าเนาะค่ะเนาะว่ามาพามาเบิ่งแปลงผักที่ป้าตันปลูกใหม่เนาะค่ะ ว่าหว่านไปได้ 3-4 มื้อละเพิ่น เริ่มออกคือยังเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ป้าตันก็ปลูกหอมเนาะค่ะเนาะ หอมแบ่งเนาะจ้ะ กับเพิ่นบ่ทันได้ออกค่ะออกน้อยๆกำลังโผล่เนาะจ้ะ แปลงนี้ป้าตันก็ปลูกคะน้าเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ คะน้าเพิ่นก็กำลังแต่ออกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่ะอันนี้ ยายเพิ่นก็ปลูก แตงเนาะจ้ะเนาะแตงกวาแตงหลางเนาะจ้ะ มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเฮาก็ปลูกไปเนาะจ้ะเนาะก็ได้กินได้ขายไปเนาะจ้ะนี่ค่ะอันนี้ก็กวางตุ้งเนาะจ้ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะพาไปเบิ่ง ข้างนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะสองข้าง ทางเข้าสวนหน่อยเฮาเนาะจ้ะ นี่ค่ะป้าตันก็เพิ่งลงไปได้2 มื้อเนาะจ้ะ ก็บ่ทันได้ออกเนาะค่ะแปลงข้างนี้เนาะจ้ะ ค่ะหอมแบ่งเนาะค่ะที่เราปลูกไว้ ค่ะได้ เกือบครึ่งเดือนแล้วเนาะจ้ะนี่เพิ่นก็ออกงามเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแปลงที่ ถอนออกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เราเอาผักออกไปขายแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ป้าแตนก็เตรียมแป้งค่ะจะปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะจะลงผักใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้เสียงตุ๊กแกฮ้องเสียงดังฟังชัดแฮงค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสวนหน่อยที่เฮาปลูกผักเนาะค่ะ ก็มีพื้นที่บ่หลายดอกค่ะเล็กน้อยเฮาก็ปลูกไปเนาะจ้ะเนาะได้กินได้ขายค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ป้าตาลก็ลงใหม่เนาะจ้ะ นี่ค่ะอันนี้ ผักกาดหอมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังแต่งอกเนาะจ้ะเนาะผักกาดหอมจ้ะ นี่ค่ะเพิ่นกำลังแต่งอกเดี๋ยวรออีกสัก เดือนเนาะจ้ะเนาะค่ะมันก็สิได้งามเนาะจ้ะอันนี้ก็ ผักกาดเขียวหรือผักกาดหินเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นกำลังออกเนาะจ้ะ บรรยากาศเช้านี้เนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่เช้าแห้งละค่ะสายๆเนาะค่ะ อากาศก็แจ่มใสแห้งค่ะอยู่ท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ แจ่มแห้งค่ะ แดดสิฮ้อนละค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะ กลางคืนเพิ่นก็เย็นกลาง วันเพิ่นก็ฮ้อนเนาะจ้ะ นี่คะน้าเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ปลูกปนไปกะหอมแบ่งเนาะจ้ะ มะนาวเฮาเนาะจ้ะเนาะมีทุกอย่างในสวนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ฝรั่งใหญ่เขาก็มัดไว้หลายแล้วเนาะจ้ะฝรั่งปีนี้ก็ ใส่ได้เนาะค่ะ ลูกก็ดกแน่ ฝรั่งเนาะจ้ะ ค่ะ พื้นที่ปลูกผักเขาก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะเนาะเขาก็มีแต่พวกเป็นต้นไม้เป็นต้นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เป็นต้น ผลไม้ ค่ะ หลายกว่าพื้นที่ปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ใบไม้โลนเนาะจ้ะ ต้นยางนาเนาะจ้ะเพิ่นโลนค่ะ เราสิพาไปเบิ่ง ยายเพิ่นมัดฝรั่งไว้หลายหรือยังเนาะจ้ะเนาะ นี่น้ำเริ่มบกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำเพิ่นก็ลดลงหลายแล้วเนาะค่ะ ในแปลงนี่เนาะจ้ะ ค่ะคันน้ำเพิ่นบกแล้วเฮาก็ สิปลูกเป็น ฟักทองแน่เมื่อบักอึเนาะจ้ะเนาะ แตงโมแน่เล็กๆน้อยๆข้าวโพดแน่ ปลูกเลี้ยงเล็กๆน้อยๆค่ะพอได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะให้น้ำเพิ่นบกก่อนเนาะค่ะ ให้น้ำเพิ่นแห้งเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิได้ทำการปลูกเนาะจ้ะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝรั่งเนาะจ้ะ ฝรั่งปีนี้ก็ใส่ได้จ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ เราสิไปเลาะเบิ่งว่า ต้นม่วงต้นหมากม่วงขมิ้นค่ะ ที่เฮาเบิ่งมื้อนั้นว่า เพิ่นกำลังจ่อดอกว่าเพิ่นออกหลายหรือยังเนาะจ้ะเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้ะ ไหนเนาะโอ้โห เพิ่นออกหลาย พวงอยู่เนาะจ้ะเนาะ ม่วงขมิ้นเนาะจ้ะว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกเนาะจ้ะทางนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เริ่มออกจ้ะ ไหนดูซิ นะคะ ค่ะ เพิ่นเริ่มออกแล้วจ้ะ นี่ค่ะเพิ่นสิบ่หลายคือซุปีเนาะค่ะแต่ก็เริ่มออกทยอยทยอยเนาะจ้ะเนาะค่ะ ดอกม่วงขมิ้นเนาะจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หลังน้ำลดเนาะค่ะ ก็ลดกำลังแต่ลดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลูกหอยเชอรี่เพิ่นหลายหลายเนาะค่ะเนาะเป็นดำๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกหอยเชอรี่เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นไรน้ำท่วมคันท่วมอีหลีนี่ท่วมหลายๆนะคะเพิ่นก็สิกินลูกกล้วยลูกหยังเฮาค่ะเพิ่นกินทุกอย่างเนาะค่ะที่เป็นพืชเนาะค่ะเนาะ ลูกหอยเชอรี่ค่ะ ออกไปเต็มๆเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เฮาหว่านเขาไว้นะคะ เพิ่นก็กินจนเบิดเนาะค่ะหอยเชอรี่ ก็เหลือหย่อมหนึ่งทางนู้นเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่หย่อมหนึ่ง เขาหว่านเบิดหน้าได้อยู่หย่อมหนึ่งตัวนี้นะเต็มหน้านี่เนาะจ้ะเนาะเต็มพื้นที่ตัวนี้ หอยเชอรี่เพิ่นก็จัดการเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะบ่มีเขาเนาะจ้ะ เหลืออยู่หย่อมหนึ่งเทิงๆเนาะจ้ะโอ้จ้ะ จ้ะ บรรยากาศกะ ค่ะ บรรยากาศแดดแจ่มแห้งเนาะค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เริ่มร้อนแล้วจ้ะ เดี๋ยวป้าตันสิพาเลาะเลาะเลาะไปข้างๆสวน ว่ามี ผลไม้อิหยังแหน่เพิ่นออกดอกเนาะจ้ะ ค่ะไปกันเลยจ้า ค่ะ นี่ก็ร่องน้ำนาสวนเฮาเนาะจ้ะ น้ำเพิ่นก็ ยังพอได้ใส่อยู่เนาะจ้ะเนาะก็หลายอยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหลังปีใหม่เพิ่นก็ลดลงเรื่อยๆเนาะจ้ะคันน้ำคลองเพิ่นลดเพิ่นก็ลดลงเรื่อยๆคือกันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็ข้างหลังสวนเนาะจ้ะเนาะหลังสวนเพิ่นก็ ลดลงแน่แล้วเนาะจ้ะ มันบ่ได้ติดคลองเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ข้างพูนค่ะก็เป็น โซนต้นไผ่หน้าสวนเฮาเนาะจ้ะเนาะค่ะ เฮาก็เอาหนองวัวหนองควายเพิ่นไว้นี่ หนองควายลุงบัดเพิ่นก็เอาไปห้วยเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นบ่มีน้ำนอนเนาะจ้ะเนาะก็เอาเพิ่นไปเดี๋ยวก็เอาเพิ่นมาเนาะจ้ะหาหนองวัวเพิ่นก็สิบ่ค่อยอยู่เพราะว่าหนองวัวเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะเฮาก็ผูกหนองวัวไว้ในทุ่งนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็ผูกแม่เพิ่นไว้เพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิพาลูกเพิ่นไปไกลเนาะค่ะทนน้ำเนาะจ้ะเนาะค่ะ จักหน่อยป้าตันก็สิพาเพิ่นมากินน้ำเนาะจ้ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆว่ามีหยังแหน่สิออกดอกแหน่ ก็ยังบ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ ออกอยู่ต้นเดียวเนาะ ต้นม่วงก็ได้ ออกแต่ม่วงขมิ้นจ้ะ ม่วงอื่นก็บ่ทันดอกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่ก็มะไฟนะคะ ต้นมะไฟกำลังจะจ่อดอกค่ะ โอ้ย เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ กำลังจะจ่อดอกค่ะ ต้นมะไฟเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ว่าแต่สิบ่ดอก โอ้ ออกแล้วตัวนี้ นี่ดอกเพิ่นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ต้นมะไฟจ้ะ นี่ค่ะ เริ่มออกแล้ว โอ้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันกำลังจะจ่อดอกน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ หลายอยู่ค่ะ มีแต่ดอกน้อยๆ เพิ่นกำลังจ่อเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ขึ้นไปในกิ่งในก้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ในกิ่งเพิ่น ค่ะ โอ้ ว่าแต่จะเบนดอก เห็นแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งใหม่ตอนเพิ่นใหญ่ๆกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ต้นมะไฟเนาะค่ะ นี่ค่ะ มะไฟเฮาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งต้นอื่น ต้นหมากไม้อื่น ว่าเพิ่นสิมีดอก ออกดอกให้เฮาเห็นคือยังเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ในสวนเฮานี่แหละ ว่าเพิ่นสิมีอันใดได้ดอกให้เฮาได้เห็นดอกเพิ่นแหน่ อันนี้คือต้นละมุด ละมุดกะหมากไปแล้ว หลายรอบไปแล้วจ้ะ ได้กินหมากบ่ค่อยหลายดอกจ้ะ เหลือหน่วยลูกหนึ่งค่ะ ต้นนี้เพิ่นสิดกแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็ยังอยู่ โอ้ หลายลูกอยู่ค่ะ อยู่ข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ม่วงเขียวเสวยกะยังบ่ทันได้จ่อดอก ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเพิ่นก็ออกให้เฮาเห็นเองเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อันไหนก็มันขุนสีเนาะจ้ะ มันขุนสีกะยังบ่ทันได้ออก ค่ะ เดี๋ยวค่ะเพิ่นออกดอกเฮาสิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ กับน้ำดอกไม้แน่ ค่ะ ม่วงขาวใหญ่แน่ แอปเปิลแน่ ก็ยังบ่ทันได้ออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งรอบหลังเนี่ย เพิ่นก็สิค่อยๆออกไปแล้วเนาะค่ะ เรื่อยๆจ้ะ ค่ะ บรรยากาศตอนสายๆเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ ก็เป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ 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 ป้าตันก็สิไปเปิดน้ำให้น้องงัว แล้วก็สิเอาน้องงัวมากินน้ำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิไปปลูกผักต่อค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งท้องนาเฮายามแลงเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะ นี่ค่ะ ก็มีแดดแน่ ก็เป็นธรรมดาเนาะจ้ะ ก็ช่วงจั่งซี้ป้าตันก็สิได้มาอยู่สวนพร้าวเฮานี่ล่ะค่ะ เพราะว่าสวนห้วยน่ะก็ เฮาก็สิบ่ค่อยได้ลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีพื้นที่ให้งัวควายอยู่เนาะค่ะ แถวนี้เนาะจ้ะ ก็หน้าฝนหรือว่าหน้าทำนา ป้าตันก็สิไปอยู่สวนห้วยซะส่วนใหญ่เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาสิเอางัวไปไว้พุ้น ก็เอาหญ้าไปให้เพิ่นกินเนาะค่ะ ก็มีน้ำกิน ก็มีหม่องให้เพิ่น พื้นที่เพิ่นได้ย่างเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ก็ป้าตันก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ให้ช่องของเฮาเนาะค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ